อันละกี่บาทครับ
ชงบาท
โอ้2 บาท อันนี้กี่บาทเนี่ย
ชงบาท
ฮิปโป2 บาท
ปูชงบาท
เป็ดกี่บาท
เป็ดชงบาท
อ๋อ2 บาท สวัสดีครับ
ฉันเอาอะไรครับ
พ่อค้าขายอะไรบ้างเนี่ยวันนี้ ขายอะไรบ้างครับ
รักผ้าคะ
อ้าว บอกสิขายอะไรบ้าง
พอเขาไม่รู้จัก
อืม โอ้โหน่าสนุกจังเลยนะมีตัวอะไรบ้างเนี่ย
จะโดนอะไรวะนี่
ราคากี่บาท กี่บาทครับ อันละกี่บาทครับ
ชงบาท
โอ้2 บาท อันนี้กี่บาทเนี่ย
ชงบาท
ฮิปโป2 บาท
ปูชงบาท
เป็ดกี่บาท
เป็ดชงบาท
อ๋อ2 บาท เสือน้อยกี่บาท
เขียวน้อยชงบาท
อ๋อ2 บาทหมดเลย ผลไม้กี่บาท
เราไม่ชงบาท
2 บาท เหมาหมดกี่บาทเหมาหมด
มาหมด
กี่บาท
หมด หมด
เอาหมดเลยกี่บาทเอาหมดเลยกี่บาท
หมด หมด
พอซื้อหมดเนี่ย
หมด
อันละ2 บาทเนี่ย
อะไรของบาทเนี่ย
ขายเลหลังใช่ไหมเนี่ย
ใช้เล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
มือสอง
นี่ของ
ขายดีไหมวันนี้ฝนตก
นี่ฝนตก
ขายของดีไหมครับ
ใช้ของนี้ไหมครับ ร้านฝนจะตกแล้วทำไมขาย
โอ้ฝนจะตกแล้วก็ไม่ขาย เหมาหมดกี่บาท
เอาบูทองบาท
โอ้ย ทำไมถูกจังตัวละ2 บาท 4 5 6 7เหมาหมดก็2 บาท เอา
เล่นนะฉันดูจะเลยนะ
น่าสนุกจังเลยนะ
ไม่ตัวได้มั่งเนี่ย
เยอะแยะเลย
ได้เยอะเลย
อ้าว ตัวละ2 บาท
ตัวละ2 บาท
พ่อเหมาหมดกี่บาท เหมาหมดอีกกี่บาท
อ้ำหมดกี่บาท
เอาไล่สิโอ้ไล่สิกี่บาท ขอให้โชคดีขายร่ำรวยร่ำรวยนะครับ วันนี้
ทำอะไรนะคะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนั้นไว้ขาย
โอ้
ขายอะไรครับ
นี่ขายของเล่นมือสองนี่
เขาเล่นมือสอง นะ
เอาเล่นให้ดูหน่อยว่ามันใช้การได้ไหมเล่นให้ดูหน่อย
ใช้การได้ไหม
สักอันหนึ่งเล่นให้ดูเล่นยังไง
ได้ไง
คนจะซื้อก็ต้องดูก่อนว่ามันเล่นได้ไหมอ๋อเล่นหนอนเขียวเอา เลี้ยงโอ้ วันนี้ได้ขายสักตัวหรือยังพ่อค้า
พ่อค้า
ฮะพ่อค้าแคน
พ่อค้าแคน
ได้ขายกี่ตัวแล้ววันนี้
แล้ววันนี้
โอ้นั่งเซ็งเหมือนไม่ได้ขายเลยเนาะ ช่วงโควิด ขายไม่ดี เอาขอให้ร่ำรวยนะ ขอให้พ่อค้าขายดีๆนะครับ ครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
น้องไม่ขาย
บ๊ายบายไปแล้วครับ
ขอบคุณกุ้ง